สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือผมเป็นคนที่ชอบดูสื่อโซเชียลนะ มีบางท่านเนี่ยก็บอกไม่ชอบดู มันดูเหมือนเฟกผมบอกเอ๊ะเราต้องรู้จักคัดเลือก ผมว่าสื่อในโซเชียลนะอย่างใน YouTube เนี่ยมีหลายเรื่องเลยน่าสนใจ ผมดูเรื่องราวสารคดีนะเรื่องราวทางบริษัทนะครับภาพยนตร์อะไรต่างๆเนี่ยหลายเรื่องเลยเนี่ยก็ดูผ่านจาก YouTube นะครับก็ได้สาระความรู้ดี เพียงแต่เราต้องรู้จักคัดสรรให้เป็นนะครับ แล้วก็บางรายการเนี่ยผมก็ดูนะ อย่างเขามาพูดถึงเรื่องของคนที่เขามีความสามารถนะเขาเรียกอภิญญาในการส่องดูนะอดีตกรรมของคนหรือคนที่มีโรคประหลาดประหลาดนะครับมีอาการประหลาดประหลาดแล้วปรากฏว่ามันมีกรรมวิบากนะตามมา บางคนก็มีโรคที่ทางการแพทย์ก็รักษาไม่ได้หาสาเหตุไม่เจอหรือหาสาเหตุเจอแต่ก็ไม่มีวิธีการรักษามันไม่หายนะพอไปสืบไปสืบมามันเป็นโรคกรรมอย่างเงี้ยก็มี วิบากกรรมก็มี จึงมาคุยกันในคลิปนี้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพบวิบากกรรม แล้วค่อยย้อน ส่วนใหญ่อะนะจะเจอเรื่องร้ายๆในชีวิตนะเป็นโรคประหลาดนะเป็นอาการผิดปกติบางอย่าง นะครับเจออุปสรรคปัญหา การงานนะสะดุดติดขัด นะสภาพการเงินอะไรไม่คล่อง นะครับเขาเรียกว่าพบทุกข์อ่ะ คนส่วนใหญ่เวลาพบวิบากกรรมเนี่ยนะเราค่อยมาคิดไง ว่าค่อยมาคิดคือค่อยมาย้อนว่าเอ๊ะแต่ก่อนเนี่ยไปทำอะไรมา บางคนก็เอ๊ะนึกไม่ออกนะชาตินี้ไปทำอะไรมานะชาตินี้ก็ไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นะไม่ได้ไปคดโกงไม่ได้ไปทุจริตคอร์รัปชันไกล ก็ดีๆนะบุญกุศลก็ทำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันหาสาเหตุไม่เจอไง นะขนาดไปหาแพทย์นะหาอะไรนะโอ้ผ่านเครื่อง ตรวจ MRI ตรวจอะไรก็หาสาเหตุของโรคไม่เจอหาโรคไม่เจอด้วยซ้ำไปบางราย นะทำไมต้องพึ่งนะครับรายการต่างๆเหล่านี้ นะเช่นนิมิต นะเห็นนะมีอภิญญารู้นะถึงกรรมอดีตนะของบุคคล นะทำให้บุคคลที่ไม่รู้จะไปหาทางไหนละเพราะการแพทย์วิทยาศาสตร์ปัจจุบันก็ตอบไม่ได้ มันรักษาไม่หายนะหรือว่าเป็นโรคร้ายอย่างเงี้ยมันรักษาไม่หายแต่ปรากฏว่า นะพอไปทำตามนะบุคคลที่มีอภิญญาเหล่านี้ ปรากฏว่าดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับ นี่ครับคือคนส่วนใหญ่นะจะพบวิบากกรรมนะก่อน แล้วค่อยย้อนนะครับ หาการกระทำหรือกรรม นะของตนเองอ่ะนะไปทำอะไรมาทำแต่ใดมาในอดีต แล้วก็ผู้ที่มีปัญญาเหล่านี้นะครับมีความสามารถเหล่านี้ก็บอกอดีตชาติเป็นอย่างนั้นชื่อนั้นชื่อนี้ทำนู่นนี่นั่นมานะมีวิบากกรรมเป็นแบบนี้จึงทำให้เป็นโรคประหลาดแบบนี้ทำให้เจอพบสิ่งร้ายแบบนี้พบอุบัติเหตุแบบนี้ อันนี้ก็เป็นน่าพิศวงนะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ อันนี้ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าในศาสนาพุทธไม่มี ศาสนาพุทธพูดถึงเรื่องของกรรมวิบากมี เรื่องของชาตินี้นะชาติหน้ามี อดีตชาติมีบุพกรรมมีนะครับ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะ บอกพิสูจน์ไม่ได้ เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องแต่งขึ้น อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่อันนี้พูดกันตามตำรับตำราในพระไตรปิฎก ว่าสิ่งนี้มีอยู่ นะอดีตมีปัจจุบันมีอนาคตมี การเวียนว่ายตายเกิดมีตราบใดที่เรายังไม่สิ้นเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นคือกิเลสตัณหานะครับ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับในสื่อโซเชียลผมว่าก็มีสาระดีๆนะที่สอนคนเรื่องบาปบุญคุณโทษนะสอนเรื่องของกฎแห่งกรรมทำอะไรระมัดระวังดีๆนะโดยเฉพาะชาติปัจจุบันอดีตชาติแก้ไขไม่ได้ละชาติปัจจุบันนี้ให้ละบาปอย่าทำความชั่วให้สั่งสมบุญกุศลให้ทำความดีนะครับแล้วก็เจริญสติภาวนาให้จิตบริสุทธิ์ ก็จะเป็นเส้นทางตรงนะครับตามคำสอนพระพุทธเจ้า นะครับจึงเล่าสู่กันฟังว่าคนส่วนใหญ่ พบวิบากกรรมก่อนค่อยย้อนหา การกระทำหรือกรรมมันเกิดแต่ใดมา ทุกอย่างย่อมมีเหตุเสมอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆนะครับเราสู่กันฟังในคลิปนี้ นะครับก็ลองหาดูนะในสื่อโซเชียลใน YouTube ก็มีเยอะ นะบุคคลที่มีความสามารถทางอภิญญาต่างๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ